ทำไมนายเตะบอลเก่งจังวะ
แน่นอนฝึกทุกวันไง
เอา ออกไปนอกกับเราไหมเพื่อน
ไปปะ
เอา
ไปไป
อะไรก่อน
เฮ้ยพวกมันไปไหนกันวะ ไม่รู้ดิ
ไปดูกันปะเพื่อนปะปะ
เฮ้ยพวกมันทำอะไรกันวะน่ะ นั่นสินั่นสิ
เฮ้ยกินไม่กินบุหรี่เลย
พวกเราไปฟ้องครูกันเถอะไปไปไป
ไม่ต้องเข้าเรียนหรอกเนาะ
เคเคเคเขาเรียนไปก็น่าเบื่อ
อืม
เพื่อนเพื่อนครูตามเข้าเรียน พวกนายสูบบุหรี่ทำไมเนี่ย
นายต้องอยู่หรอกไปไหนก็ไปซะชิวๆไอ้ไก่
ก็มาบอกแล้วแล้วกัน ถ้าครูด่าตัวใครตัวมันนะ
อ่านักเรียนก็จบการเรียนการสอนไปแล้วนะ อ่ารองหัวหน้าห้องมาทำความเคารพนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
ก็ขอพบนักเรียนคำกับนักเรียนพีที่ห้องพักครูในเวลานี้ด้วยนะคะ
ครับ
เราว่าต้องเป็นเรื่องนั้นแน่เลยที่พวกเราไปเจอ
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็เรื่องที่คามกับพีไปสูบบุหรี่ที่ห้องน้ำนั่นแหละดิ
อ๋อเราก็ไปเจอมันเหมือนกัน มันด่าเราด้วยนะว่าไม่ต้องมายุ่งอ่ะ
จริงเหรอ
เราว่าถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูครูพวกนั้นต้องโดนพักการเรียนแน่
ใช่แล้วก็ว่าอย่างนั้นแหละนิสัยพวกมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
ๆจริงเห็นมาสักพักแล้ว
เราจะไปฟ้องครูกันดีไหม
ไปก็ได้เดี๋ยวเรื่องมันจะใหญ่ไปมากกว่านี้
ครูได้ข่าวมาว่าพวกเธอไปสูบบุหรี่ที่ห้องน้ำมาเหรอ ครูเชิญผู้ปกครองของพวกเธอมาแล้วนะ
จริงเหรอคำที่ครูพูดมันจริงเหรอ
ใช่ไหมพี่สูบบุหรี่จริงเหรอพี่ ใช่
ใช่
เป็นไรอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ให้มันผ่านไป
ทีหลังพวกเธออย่าทำอีกนะ ขอให้วันนี้เป็นบทเรียนของพวกเธอ
พวกเธอรู้ไหมบุหรี่ทำลายสุขภาพของพวกเธอมากแค่ไหน อาจจะทำให้พวกเธอเสียชีวิตเลยก็ได้ งั้นครูขอสั่งพักการเรียนพวกเธอหนึ่งเดือน
มันเยอะขนาดนั้นครับครูผมขอโทษ
ใช่ครับผมขอโทษ
พวกเธอไม่ต้องมาขอโทษครูหรอก ไปขอโทษพี่ชายเธอนู่น
พี่เติ้งครับผมขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
พี่ม่องครับผมขอโทษผมจะไม่ทำอีกแล้ว
อย่าคะนองลองยาเสพติด พลาดเพียงนิดชีวิตพังทลาย ไม่เสพไม่ขายไม่ลอง คำนี้ต้องจำขึ้นใจ ความรักความเข้าใจของครอบครัว นำสิ่งชั่วพ้นจากไป
ยาบ้าไม่ดี เล่นบาร์บี้ดีกว่า
ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า
เอาฮะนี่กกขาขาวเหย้าอัดลาดมักขนาดผู้เฒ่าผู้บ่าวดินดาวดาวดินดาวดาวพากันพิดพึงพากันเซิงอยู่หน้าเวทีสาวผู้ดีผู้สาวลำซิ่งสดจริงๆทั้งอวบทั้งอันใส่กับวงบานเต้นดีลำมวนขอเชิญชวนหากว่าไปนอแม่นมักย้อนมักบอนมักซอย เอาฮานี่หมอแค้นเก้าเสียงพินหาวดังมาตัวตรงตัวตรงตัวตรงนอนอตัวตรงเสียงของทรงเสียงลำลองงูห้องผู้ชมเอาเด้อนางซิ่งลาซิ่งซิ่งรถซิ่งซิ่งให้สุดสุดให้กับพวกหลุดสุดลงทั้งงานบ่เคยอายเคยยานกับวงบานเจ้าเกิดเจ้าไปเจ้าไปเจ้าไปเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ใส่กระโปรงดอกสีบานเย็นเต้นลาเต้นเป็นลีลาหมอลำ อีกแข่งอีกขาอย่างนกเต้นเล่นน้ำผู้สาวหมอลำยุคบ้านไรให้เต้น เสร็จจากการมาฝึกร้องต้องจำเต้นระบำสาวหมอลำอีสานออกประตูมันกระโปรงบานแต้มแต่งสีสันสวรรค์คนบ้านนา